ของดีในตำบล สวัสดีครับน้องๆ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องของดีในตำบล แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำศัพท์ในเรื่องนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจากคำแรกคือ โฆษณา หมายถึง เผยแพร่ข้อความออกไปยังสาธารณชน น้ำบูดู หมายถึง น้ำที่ได้จากการหมักปลาจนเปื่อย ต้มสุกแล้วปรุงรส มีสองชนิดคือ บูดูแบบเค็ม เป็นเครื่องจิ้มกับผักสด และบูดูแบบหวานสำหรับคลุกข้าวยำปักใต้ มหัศจรรย์ หมายถึง แปลกประหลาดมาก น่าพิศวงมาก ผิดปกติวิสัยของธรรมชาติ มะม่วงหิมพานต์ หมายถึง ชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีเมล็ดรูปคล้ายไตอยู่นอกผล ยางเป็นพิษ ลักษณะคล้ายผลชมพู่ เมล็ดนำมาคั่วกินได้ รถทัวร์ หมายถึง รถปรับอากาศขนาดใหญ่ที่รับผู้โดยสารเดินทางไปยังต่างจังหวัด หัตถกรรม หมายถึง งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก เอกลักษณ์ หมายถึง ลักษณะเด่นที่เหมือนกันหรือร่วมกัน รู้จักกับคำศัพท์ในเรื่องกันแล้ว เรามาฟังเรื่องของดีในตำบลกันนะครับ วันนี้คุณป้าของพลอยเปิดร้านขายสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชนเป็นวันแรก พลอยของเราก็มาช่วยคุณป้าขายของด้วย เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณป้าคะรถทัวร์มาแล้วค่ะ
มาดูร้านนี้กันดีกว่า มีงานหัตถกรรมและอาหารเยอะดี ดอกกุหลาบนี่สีสวยดีจัง ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ดอกกุหลาบนี้ทำมาจากเกล็ดปลาค่ะ โดยเอาปลาในท้องถิ่น เช่นปลากระพง ปลากระบอกมาล้าง แล้วย้อมเป็นสีต่างๆ ผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเอามาทำเป็นดอกกุหลาบค่ะ
ขณะที่ป้าขายของอยู่นั้นพลอยของเราก็กำลังขายของให้ลูกค้าอยู่เหมือนกันครับมาดูกันนะครับว่าพลอยจะมีวิธีการขายของให้ลูกค้าอย่างไร
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
น้ำบูดูค่ะ อร่อยนะคะ
แล้วกินยังไงจ๊ะ
ใช้เป็นเครื่องจิ้มกับผักค่ะ หรือถ้าคลุกข้าว รับประทานกับไข่เจียวร้อนๆ ก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ งั้นเอา2 ขวดจ้ะ
นอกจากลูกค้าจะซื้อน้ำบูดูแล้วยังซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์แกงไตปลาแบบแห้งและน้ำอีกเพราะทนคำโฆษณาของแม่ค้าตัวน้อยน่ารักไม่ได้ ขณะที่ลูกค้ากำลังจ่ายเงินพลอยกระซิบอะไรบางอย่างกับคุณป้าแล้วก็หายไปที่หลังร้านจากนั้นก็ออกมาพร้อมสตอและลูกหยีกวน
ลอยฝากสตอกับลูกหยีกวนไปรับประทานด้วยนะคะ คุณยายทำเองค่ะ
คุณป้าโชคดีจังเลยนะคะ มีหลานสาวน่ารักแบบนี้ ดิฉันเสียเงินไปเยอะเลย นี่ต้องเป็นแม่ค้าที่เก่งที่สุดในร้านแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ
เมื่อลูกค้ากลับไปแล้วพลอยหันมาคุยกับป้าว่า
ป้าขาที่จริงของดีในบ้านเรายังมีอีกมาก ถ้าเราช่วยกันคิดค้น ดัดแปลง พลอยว่าทุกบ้านต้องมีรายได้เพิ่ม แล้วเด็กๆอย่างพลอยก็จะได้มีทุนไว้เรียนสูงๆต่อไป น่ารักจริงหลานป้า
ฟังเรื่องของดีในตำบลแล้วน้องๆอย่าลืมภูมิใจในท้องถิ่นของน้องๆสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ